ครับสวัสดีครับยินดีทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง YouTube Facebook แล้วก็ Facebook แหละครับทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลนะครับวันนี้ก็นี่ครับ อยู่กับอาณาจักรท่านรองนะครับผมวันนี้ก็ได้ มาดูโชว์รูมใหม่เขานะครับนี่อยู่ที่ถนนสาย359นะครับผม ก่อน ถ้าขาเข้ากูสระแก้วก็อยู่ขวามือไปยูเทิร์นกลับมาครับผมถ้าขาเข้ากรุงเทพ นะครับก็อยู่ ก่อนถึงสะพานนะครับนี่ถนนสาย359เลย นี่เป็น แมคโครนะครับผมยี่ห้อ หลิวกงนะครับผมหรือว่าจีนเทาอะไรของเขานะครับผม อันนี้ก็ นะราคาก็มาพูดมาคุยกันครับผมราคาตลาดนะคันนี้นะครับ คันนี้นี่ ถ้าเทียบกับเป็นรุ่นอื่นนะจะประมาณ20ตันครับผม9นี่ก็คือเป็นเลขสักอย่างเนี่ยแต่20นี่ 20E ก็เป็น20ตันนะข้างหลังนะ ราคาตัวนี้นะ เดี๋ยวนะ ราคาตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 3,500,000 นะครับ แต่มีราคาพิเศษนะครับผมถ้าเข้ามาคุยอยู่ที่โชว์รูมแห่งนี้นะครับ โชว์รูมแห่งนี้ก็ อาจจะลดราคามีราคาพิเศษนะ ลดเป็นแสนนะครับ ลดเป็นแสน ส่วนตัวนี้ ก็ นะ920 920E ครับผมเราก็ไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่นะ ส่วนคันนี้นะครับ 915นะครับผมถ้าเทียบเนี่ยก็เป็น130นะครับ เปิดได้เปล่าไม่รู้นะเขาล็อก แต่ถ้าสนใจจริงๆนะครับผมเข้ามาดูได้นะครับ แพรตัวนี้นะครับผม ตัวนี้15ตันนะ ตัวนี้อยู่ที่ 2,750,000 บาทนะครับ อันนี้คือราคาตลาดนะครับ แต่ถ้าเข้ามาที่โชว์รูมแห่งนี้นะครับผม ลดเป็นแสนเหมือนกันนะครับผม มีราคาพิเศษนะครับ นี่ครับหลิวกงก็สวยนะ ใช้งานดีนะผมเห็นหลายคนที่เขาบอกว่าใช้งานดี ดีมากดีมากของมากๆเลยแหละ นี่ให้ดูแพครับแพเราจะไปขึ้นไปเยอะนะ ไปเหยียบของเขามันจะพัง ของใหม่นะครับ อาจจะมีบลูทูธก็แล้วแต่ท่านนะ แต่เห็นคนเอาไปใช้หลายคนแล้วนะครับก็ ใช้ดีนะ ถ้าไม่ดีเขาคงไม่ผลิตมาขายแล้วครับ อ่ะ นี่ครับก็ ไม่ซื้อไม่ว่าอะไรนะครับผมขอให้นั่งมานั่งคุยนั่งกินกาแฟร้อนๆก็ยังดีนะครับ ที่โชว์รูมแห่งนี้นะ กับบรรยากาศดีครับผมมาถ่ายรูปเล่นได้นะครับ นะมาถ่ายรูปเล่นได้ห้องน้ำมีสะอาดนะครับ ให้ดูความสวยความใหญ่ นะครับ ถ้าเข้ามามีราคาพิเศษนะครับผมถ้ามาจากทรัพย์ศุภชัยเนี่ย ถ้ามาจากทรัพย์ศุภชัยนะครับ ลดเป็นแสนนะครับ ลูกพี่เขาได้บอกมาแล้ว ราคาโปรโมชั่น ถ้าเลยเดือนมกราไปอาจจะ ราคาพิเศษอาจจะน้อยลงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ไม่ค่อยมีข้อมูล สำหรับรถแมคโครเท่าไหร่นะครับแต่ก็ พอได้นิดหน่อยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงแต่เท่านี้นะครับสวัสดีครับ